แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ มาตามนัดจริงๆสำหรับการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง แล้วก็การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2565/66 ในส่วนของงวดที่ 10 นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงระหว่างวันที่ 10-16 ธันวาคม 2565 ค่ะ และที่สำคัญธกส.ประกาศแล้วนะคะคุณผู้ชมจะมีการจ่ายเงินในวันที่ 21 ธันวาคม 2565 และพี่น้องเกษตรกรงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 9 ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังด่วนค่ะ เตรียมจ่ายเงินกลุ่มตกหล่นด้วย แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทที่ยังคงตกค้างยังคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังค่ะธกส.ออกมาตอบชัดเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ประกาศออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้งวดที่ 10 ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศนะคะ ซึ่งในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในครั้งนี้นะคะ งวดที่ 10 สำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 ธันวาคม 2565 ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง พี่น้องเกษตรกรชาวนาในงวดที่ 10 นี้จะได้รับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง 4 ชนิดข้าวด้วยกัน แต่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวเหนียว แล้วก็แจ้งเก็บเกี่ยวในส่วนของข้าวเหนียว ไม่ได้รับเงินชดเชยเพราะว่าราคาสูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้อยู่ที่ 1,075 บาท 90 สตางค์ค่ะ ตามมาด้วยข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ส่วนต่างประจำงวดอยู่ที่ 598 บาท 76 สตางค์ แล้วก็ข้าวเปลือกปทุมธานีอยู่ที่ 288 บาท 31 สตางค์ แล้วก็ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ส่วนต่างประจำงวดอยู่ที่ 496 บาท 89 สตางค์ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ราคาสูงกว่าที่ประกันไว้ก็คือ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในงวดที่ 10 นี้อยู่ที่ 12,226 บาท 11 สตางค์ จึงไม่ได้รับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของธกส.ประกาศวันนี้นะคะ 16 ธันวาคม 2565 นับไปอีก 3 วันทำการ คาดการเริ่มทยอยจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร ในวันที่ 21 ธันวาคม 2565 พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ และในส่วนของเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน กลุ่มตกหล่นงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 9 ธกส.ก็จะมีแผนการจ่ายตามสาขา แล้วก็โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ไร่ละ 1,000 บาทด้วย ส่วนเกษตรกรท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินธกส.ฝากประชาสัมพันธ์มา ให้ติดต่อด่วนอันดับแรกคือที่เกษตรอำเภอก่อน ในเรื่องของทะเบียนเกษตรกร แล้วไปติดต่อที่ทางธนาคารธกส.ในเรื่องของบัญชีเงินฝาก ว่าท่านได้ผูกบัญชีถูกต้องไหม แล้วก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องกับ กรมส่งเสริมการเกษตรหรือเปล่า ที่เป็นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็บัญชีเกษตรกรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินติดต่อด่วนที่ทางธนาคารธกส หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ